สาม สอง เริ่มได้ค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลละหานทราย คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลละหานทราย และคณะเจ้าหน้าที่ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสมจิตวิไลฤทธิ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หน่วยงานห้องผ่าตัดและวิสัญญี เริ่มรับราชการและปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลละหานทราย เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าสองแปด ถึงปัจจุบันรวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี หก เดือน การทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ดิฉันได้รับความรู้ประสบการณ์ในการทำงาน รวมถึงประสบการณ์ที่ดีอื่นๆมากมายจากท่านผู้บริหาร จากเพื่อนร่วมงานในองค์กรคุณภาพแห่งนี้ มีความประทับใจการทำงานที่อยู่กันแบบครอบครัวพี่น้อง พึ่งพาอาศัยด้วยวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ตั้งแต่ก้าวย่างมาอยู่ที่นี่ นี่คือเอกลักษณ์ของโรงพยาบาลละหานทราย จะขอเก็บความทรงจำดีๆนี้ไว้ตลอดไป และขอติดตามชื่นชม ครอบครัวละหานทรายตลอดไป เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการ ดิฉันขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการแพทย์หญิงสลักจิตวรรณโกสิทธิ์ และท่านผู้อำนวยการทุกๆท่านของโรงพยาบาลละหานทรายที่ได้ร่วมงานมา พี่ๆหัวหน้าพยาบาล ต้นแบบการพยาบาลที่ดีขององค์กรพยาบาล พี่กาญจนา พี่ทิพาพร และพี่ปณิดากาญจนะ น้องๆหัวหน้างานที่ร่วมทำรงวิชาชีพ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานน้องๆในหน่วยงานห้องผ่าตัดและวิสัญญีที่น่ารักทุกคน และพี่น้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆคน ขอบคุณผู้รับบริการที่เปิดโอกาสให้ได้ทำหน้าที่ในวิชาชีพพยาบาลอย่างเต็มภาคภูมิ ขอบคุณครอบครัวที่สนับสนุน ให้ได้ศึกษาวิชาชีพการพยาบาล และขอขอบคุณคณะเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่จัดงานเลี้ยง และขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานเกษียณในวันนี้ สุดท้าย ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้คณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลละหานทราย มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และครอบครัว สวัสดีค่ะ ไหนคะพี่กิฟต์ขอดูหน่อย <laughs>